ทริปนี้นะคะที่จะไปสุราษฎร์เราจะนั่งรถไฟไป แต่เกิดเหตุน้ำท่วมเราก็เลยอดนั่งรถไฟไป
ต้องนั่งเครื่องบินค่ะตอนนี้ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งตื่นมานั่งรถเบนซ์จริงๆตอนนี้ป่านนี้ควรจะถึงที่สุราษฎร์แล้ว
เหรอ
หรือเปล่า
ถ้านั่งรถไฟไป ถ้านั่งรถไฟไปต้องนั่งเมื่อคืนนี้
ก็ใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าน้ำท่วม
ก็เลยมาเช้านี้แทนตีห้า
นี่คือคาดหวังไว้กับรถไฟอย่างเดียวเลยฮะอยากนั่งมาก
ทริปเนี้ยใช่ทริปนั้นทริปเนี้ยไม่ได้คาดหวังกับการไปเที่ยวสุราษฎร์การเดินหาอะไรเลย
อยากนั่งรถไฟ
อาจจะเข็ดนะ อาจจะทรมานกว่าที่คิด
ทริปนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวสุราษฎร์ธานีค่ะ เราจะไปเที่ยวเขาสกแพ เป็นแพที่อยู่ในเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ชื่อว่า panvaree the greenery ค่ะ ก็เราลงเครื่องที่สุราษฎร์ธานีแล้วเดี๋ยวจะมีรถมารับ เราไปที่เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนราชประภาเพื่อลงเรือ แล้วไปนอนในแพเลย ซึ่งอยู่ในทะเลสาบเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยค่ะ
มีใครไปบ้างคะทีนี้
ไปกัน แก๊งหัวหินน่ะครบเลยอ่ะ แก๊งแก๊งเพื่อนพิมพ์อ่ะ แก๊งอนุบาลอ่ะ ยกเว้นครับ เพราะว่าครับสอบน่าสงสารมากเลยอดไป นอกนั้นไปกันหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราแวะซื้ออาหารเช้ากันก่อนนะคะเป็นฟรีฟรี
อย่างนี้
ทำไมห้ามมือใช้มือครับ
เราต้องระวังไง ช่วงนี้โควิดเหมือนจะกลับมาอีก เราก็เลยต้องระวังให้ดี อ่ะ กินแบบนี้ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รีบ รีบปิดแมส ตรงนี้ไม่ค่อยมีคน เมื่อกี้มีคนฮัทเชอร์อยู่ข้างหลัง โอ้โห นี่เลยอ่ะ เสียวสันหลังวาบเลยอ่ะ ป้าอย่าไปฮัทเชอร์ใส่ใครยิ่งป้าฮัทเชอร์แรงๆด้วยนะ ป้าเป็นโรคฮัทเชอร์จิ้วอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดป้าไปฮัทเชอร์ใส่ใครนะก็วิ่งหนีแน่เลยป้า
วันนี้นะคะใส่ธีมมัดย้อมค่ะ
หมวกมันยอมทุกคนเลย
ดูใส่เสื้อกันหนาวอยู่
นี่นี่เราเจออาทิตย์แล้วอาทิตย์ ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ อ่ะทางนู้นมีใครบ้างเป็นปาร์ตี้
ปาร์ตี้ ปูจ๋า
อามปูจ๋า
อ้ามอ้ามอ้าม
เตรียมพร้อมที่จะนอน
นี่ค่ะเดี๋ยวมีของเสื้อนี่
นี่ดีกว่านั่งรถไฟไหม
ไม่รู้ อยากนั่งรถไฟเหมือนกัน
ผิดหวังกับทริปนี้มากเลยอ่ะ ที่กะคือที่หวังคือทริปนี้นั่งรถไฟอย่างเดียวเลย ต้องแยกนะคะเด็กนั่งด้วยกันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึงสิบห้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบว่าอย่างเช่นสมมติว่าต้องใส่ออกซิเจนหรืออะไรแบบนี้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินต้องลงเครื่องเขาจะไม่สามารถช่วยตัวเองได้ค่ะที่บอกก็เลย
ก็เลยต้องมีผู้ใหญ่
เออ ก็จริงนะ ปาร์ตี้ใส่ใจด้วย
ตีเสียใจด้วย
ของปูค่ะปูไม่ยืน
ของหนูเป็นสี
ติดกันทำไมอ่ะ
สวย
เขานัดกันติดซึ่งเขาไม่มีการแจ้งอะไรในไลน์กลุ่มเลยหนูก็เลยไม่รู้แล้วเขาอยู่เรียนเดียวกันเขาก็นัดกันเองแล้วเขาก็ไม่ไลน์มาบอกหนูหนูก็เลยไม่รู้
ก็ปาร์ตี้ไม่เห็นติดเลยปาร์ตี้อ่ะ
สนใจไหม
ปาร์ตี้น้าปอยมีหลายอันมากเลยนะปาร์ตี้เอามา ตอนนี้นะคะรถจาก panvaree the greenery เขาก็มารับเราแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถนั่งรถไปเขื่อนประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งนะ
ฮะแล้วจากเขื่อนก็นั่งเรือต่อไป
นั่งเรือไปที่แพประมาณน่าจะสี่สิบห้านาทีได้นะคะ
แล้วกินข้าวกันที่ไหนคะ
กินที่แพเลยที่พักเลยค่ะ
นี่เป็นไง
สวย
เราจะนั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะแวะเซเว่นให้เราซื้อของได้ แต่ว่าที่เราจะลงเรือไปเขื่อนก็ห้ามเอาถุงพลาสติกไป ถ้าเรามีถุงผ้าก็เอาไปใส่ของที่เซเว่นที่จะซื้อ หรือไม่เราก็ต้องเอาที่เซเว่นมันจะเป็นพวกกล่องกระดาษหรือถุงผ้าที่ซื้อนะคะ ถุงพลาสติก อ่าใช่ ก็ตอนนี้นะคะเราจะนั่งรอเวลาเพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นเรือตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือมาเลยลงมาถ่ายรูป บริเวณนี้ก็คือตรงเป็นริมเนี่ยท่าเรือของที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ เขื่อนเชี่ยวหลานหรือตรงที่เราจะไปเนี่ยมันจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาโศก เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนราชประภาเป็นเขื่อนหินไหมคะข้อมูลมาแล้วอยากรู้ไหมว่าเป็นเขื่อนอะไร
เขื่อนหินคืออะไรฮะ
เขื่อนหินคือเขื่อนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเขื่อนหินเขื่อนดินอะไรอย่างเงี้ย
เขื่อนดินอ๋อตอนเด็กเคยเรียนเคยเรียน
ใช่ นี่
เขาตกใจไงเพราะเขานั่งกระโดด
อ่ะ ทุกคน ได้เวลาลงเรือแล้ว เดี๋ยวเราก็มารอตรงนี้นะคะ
ปลาเยอะมากเลยค่ะ
มีให้อาหารปลาได้ด้วยนะ
ตรงนี้ หนูเห็นเขาขายอาหารปลาเป็นข้าวโพดข้าวโพดใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้อันเจอข้าวโพดตกอยู่ที่พื้นก็เลยเก็บแล้วโยนให้มันมันชุบแค่เม็ดเดียวอ่ะมันไปเร็วมากอะค่ะมันแบบว่าเยอะมารุมกันเยอะมาก
น้ำลึกเท่าไหร่รู้ป่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรโดยเฉลี่ยลึกมาก
โอ้โห
แล้วก็ฉะนั้นเวลานั่งเรือเขาบอกเอาอย่าเอามือออกไปเพราะว่านี่มันเป็นเขื่อนไงข้างใต้มันจะมีต้นมงต้นไม้มีอะไรอยู่ไง
นับไปนานเท่าไหร่ครับ
สี่สิบนาทีค่ะ จะมีแรง เขาบอกว่าเรือที่นี่มีจดทะเบียนด้วย มีทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง ลำ ห้ามเกินกว่านี้ ทำไมไม่สองร้อยอ่ะ
เออ ทำไมไม่สองไม่สองร้อยแบบ
สองร้อยหนึ่ง
เออทำไมไม่ให้สอง
ก็เออไม่สองร้อยทำไมต้องใส่ร้อยหนึ่ง
ไม่รู้เออ
อีกอีกลำลำที่สองร้อยหนึ่งขอค่ะ
ใครต้องมีติ่งด้วย
ขอเหอะอยากอยากมีเรือ
เออใช่อยากมีเรือ
ก็เลยต้องให้
เรือเรามาแล้วค่ะนี่ เฮ้ยเรือมันจะพุ่งมาชนแล้ว พุ่งมาตรงที่มันมียางด้วย
อ้าวเรือจะออกแล้วนะคะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ